สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องถ่ายเอง เพราะว่าเราจะทำคลิปที่เรียกว่าคลิปฉุกเฉิน เนื่องจากกล้วยมงคลของเราสุกแล้วสุกวันนี้พอดี เราก็เลยคิดว่าเราจะเอากล้วยมงคลมาทำอะไรดี EP นี้ต้องถ่ายเองด้วยพี่ไอไม่อยู่เศร้ามาก ดูสิ เดี๋ยวให้ลูกๆช่วยว่าจะออกมาเป็นยังไง รู้ไหมคะ วันนี้เราทำกล้วยอะไรคะ
กล้วยไททานิก
ไททานิกอะไร
มันใหญ่เกินเหตุ
โอเค เดี๋ยวไอจะโชว์ยูถ่ายไอบ้าง กล้วยมงคลที่เราไปเก็บมาจากสวนสุกพอดีนะคะ โอ้โห เป็นสีเหลือง ดูขนาดเทียบกับหน้า เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะทดลอง 3 อย่าง วันนี้ก็คือ 1 คือเราจะชิมสด 2 คือเราจะทำกล้วยอบ และ 3 ก็คือกล้วยบวชชีนะคะ ข้างในมันออกสีเหลืองๆอ่ะ อุ้ยเปลือกหนาทีเดียว
แข็ง เนื้อเยอะจัง
เนื้อเยอะมาก
ทำไมมันใหญ่จัง
มาแล้วกล้วยมงคลของเรา
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก อันไหนลองเทียบกับแขนมาร์กสิ โอ้โหเท่าแขนมาร์กเลย จะแบ่งเป็นอย่างนี้เพื่อความสวยงามนะคะ
ให้เขาดูข้างใน
ให้เขาดูข้างในด้วย อุ๊ส อุ๊ส ชิมกัน มันมีความแบบหวานนิดๆเนาะ แต่มันก็มีความเหมือนแบบดิบๆอยู่ด้วยอ่ะผสมกันอ่ะ
ไม่ค่อยหวาน
ไม่ค่อยหวาน คล้ายๆกับกล้วยหอม มีความคล้ายกับกล้วยหอมผสมกล้วยไข่ แต่ว่าจะหนึบกว่า เดี๋ยวลองอบดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ใส่น้ำเกลือแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะหั่นเป็นชิ้นยาวๆ หั่นยังหนาอยู่นะคะ แปลว่ามันยังจะสุกได้มากกว่านี้อ่ะ ดูข้างในสิเม็ดมันแทบไม่มีเลย แช่ไปในน้ำเกลือนะคะ ไอ้คงเอาไป fast forward ทำแบบว่าอย่างรวดเร็ว การที่ถ่ายอยู่ใช่ไหมคะ การที่เราแช่น้ำเกลือก็เพื่อที่จะให้กล้วยมันไม่ดำนะคะ แม็กช่วยเอาตะแกรงออกมาจากเตาอบให้แบบนี้หน่อยค่ะ
ตะแกรงคืออะไร นี่
ขอบคุณครับ เราจะต้องตั้งไว้ที่ 200 องศา 10 นาที จริงๆต้องใช้ประมาณ 20 นาทีนะคะ เรียงเข้าไปเลยดีกว่า รอค่ะ 20 นาทีแล้วก็คอยกลับนะคะ ถ้ามันเห็นมันจะไหม้ก็กลับด้านค่ะตอกติ๊ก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 ตอก ติ๊กตอกติ๊กตอก20 นาทียังคะ
ยัง
20 นาทียังคะ
ยังค่ะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
มาร์คบอกว่าเราควรจะมี fast forward นะมันมี ต้องถ่ายเอาไว้ดูสีเขาค่อยๆเข้มขึ้นจริงๆ เดี๋ยวเราก็ไปทำให้มัน forward เร็วๆ
มันกลิ่นเหมือนขนมปัง
กลิ่นเหมือนขนมปังไม่กลิ่นก็ใช้ได้นะมาใช้ได้อยู่
หิวข้าวแล้ว
อ้าวหิวข้าวแล้ว ได้กลิ่นหอมแบบอย่างรุนแรงแล้วอะต้องกลับด้วยกลับค่ะ ให้มันเกรียมๆนิดนึง อ่ะมาบอกว่าอีกสัก5 นาที อีก5 นาที เราก็ได้เวลา 20 นาทีแล้วถึงเวลาคีบออกจากเตาอบ Yeah. Yeah. ต่อไปกันการชิมกล้วยอบหนึบหนับที่เรา อบเอาไว้โดยน้องมาร์ค
เหมือนมะขาม
เหมือนมะขาม มะขาม เพราะมันมีความเปรี้ยวอยู่ด้วย จริงๆด้วยกล้วยมงคลอบรสชาติเปลี่ยนเป็นมะขามจริงของมาไม่ความเปรี้ยวนะคะ ไม่หวานมากกล้วยมงคลเป็นมะขาม แล้วกล้วยบวชชีก็มาถึงนะคะ หน้าที่การชิมนี้ทุกคนก็มอบหมายให้น้องมาร์คกล้วยบวชชีโดยกล้วยมงคลของเรา พร้อมยังคะ พร้อมแล้วนะ โอเค เป็นยังไงคะ
หวาน
หวานน้ำกะทิ
หนูชิมกล้วยด้วย
ใหญ่ไปไหมลูก ตัดครึ่งก็ได้นะ โอ้ยวิถีเด็กกินเก่งได้ไหมคะร้อนเขาก็ยังยิ้ม สรุปแล้วรสชาติของกล้วยบวชชีที่เป็นกล้วยมงคลเป็นไงคะหรือว่า
ไม่หวานมาก แต่ว่ามันยังไม่ค่อยสุก
แล้วยังไง ยังไม่ค่อยสุกสรุปชอบอันไหนมากกว่ากันคะสองอันนี้
ชอบอันนี้ชอบกินกับกะทิเพราะกะทิมันแก้เลี่ยนนิดนึง
แกเลียน <laughs> กะทิแกเลียนตามแม่ชิมนะคะ ออกเปรี้ยวมากกว่าหวานค่ะ แล้วก็เนื้อก็จะลุยๆนะคะ ไม่ได้เหนียวมาก เนื้อจะออกคล้ายๆกับกล้วยหอมมากกว่ากล้วยน้ำว้า แต่ถ้าเกิดเป็นแม่นะคะ แม่ชอบแบบอบมากกว่าค่ะ แล้วก็ถึงภารกิจสำคัญนะคะ จะเอากล้วยมงคลไปให้ปิก้าปูโตชิมนะคะ ซึ่งเขาก็เป็นนกแก้ว sun conure เขาก็กินกล้วยอยู่แล้วนะคะ แต่พันธุ์นี้เขายังไม่เคยกินค่ะ แล้วเขาก็กินยากพอสมควรไม่ได้กินได้ทุกอย่าง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าปิก้าปูโตจะชอบแบบไหน มีแบบสดกับแบบอบนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ตื่นเต้น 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 ปิก้าปูโตนี่คือกล้วยมงคลจ้ะ ชิมไปนิดนึง ดีไหมดีไหมดีไหม อันไหนที่หนูชอบ อ่ะ ปูโตลองอันสดก่อนค่ะ แล้วเขาก็ไปชิมอันที่เป็นอันนี้แล้วเขารู้สึกว่ามันแข็งนะคะ ก็เลยไม่กินต่อ เดี๋ยวบัวอาจจะต้องบิดให้เขานิดนึงเพราะว่าเปลือกมันค่อนข้างจะแข็ง ข้างในนี้มันจะนิ่มนะลูก โอ้ ชิม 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 อู้ ชอบ บิดใหญ่เลย บิดใหญ่เลย โอ้ ชิม เอาดึงใหญ่เลย ดึงใหญ่เลย อันนี้เป็นปิก้าแล้วนะคะ อีกตัวหนึ่ง โอ้ เขาก็ไปที่กล้วยอบค่ะ โอ้ ชอบกล้วยอบค่ะ ตัดสินได้แล้วค่ะว่าคราวนี้นะคะ ที่ถูกใจปิก้าปุโตก็คือกล้วยอบมงคล
ถ่าย ลองอะไรบ้างไม่ใช่แบบไม่เอาเลย
เปรี้ยวๆ อุ้ยมุมนี้ดี มุมนี้น่าสวย
อ่ะลองหนึ่งคำถ้าไม่ทำถ่าย
ถ่าย กดถ่าย
กดนี่
อ๋อ กดถ่าย ถ่ายอยู่
แต่มะขาม
อันนี้มุมกล้องใบเมา
แล้วขอให้ subscribe to Mama Garden ด้วยแล้วใกล้ถึง 500 subscribers แล้ว แล้วก็ like วิดีโอ แล้วก็ turn on notification bell too
แชร์ด้วยครับ
แชร์ด้วยครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ ไหว้ลูกไหว้ ไหว้
ขอบคุณครับ
เยี่ยม